มาเจอขนุนที่นี่นะคะ ขนุน 99 cents per pound. Jackfruit. You know jackfruit? นั่นน้ำตาล มาตลาดเม็กซิกัน
Mm.
ขายข้าว
Look like a big ass pineapple.
ขาย ถั่วร้านผลไม้ Which one look like pineapple?
This part right here. This.
<laughs> No, it's not.
No, I know it's not a pineapple. I'm just saying it look like a overgrown pineapple.
<laughs> โอเค ก็บอกขนุนเหมือนในสับปะรด อันนี้พริกแห้ง พริกโมเล่ ข้าวสารนะ garlic ตรงนั้นก็จะเป็นถั่ว ไปดูพริกแห้งแป๊บหนึ่ง เม็กซิกันนี่เขาก็กินอะไรเหมือนคนบ้านเราแล้วนะนี่ แต่พริกแห้งเคยซื้อไปเผ็ดมาก Chili árbol ไอ้ที่คั่วแล้วนี่ยังเผ็ดเลยนี่เหลืออยู่ถุงเดียวด้วย เอาดีไหมนี่ อันนี้ยังไม่คั่วเผ็ดไหมวะ ถุงละเหรียญ99ก็ไม่แพงนะ ตอนนี้พริกบ้านเราเม็ดละเท่าไหร่อ่ะ เม็ดละบาทเลยเหรอ 149 this one อ๋อแยกยี่ห้อนี่เอง ข้าวโพดถั่วถั่วถั่ว Chia seed ข้าวโพดสีม่วง เออ เดี๋ยวนะ โทรหาลุงที่บ้านก่อนนะ ตลาดมอม้าดูสิ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ตลาดนี้ของถูกค่ะ